ให้น้องเป่าก่อนแล้วพี่วาค่อยเป่าอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งร้องเพลงให้จบก่อน อ่ะเดี๋ยว พ่อทำอะไร อ่ะเตรียมตัว Happy birthday เอาพ่อ
เอาก็ร้องไปก่อนสิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to
เป่า
เป่าเทียนเป่า
เป่าเทียนลูก
เป่าให้ดับ
เป่า
อ่ะ เป่าไหมแรงแรง
เกิดพี่มาด้วยเหรอ
ว่ายังไม่ถึงวันเลย ว่าจะเป่าทำไม
อยากได้ก็ให้อ่ะ ของพี่วาบ้างอ่ะพี่วาหนึ่งรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อาจจะเกิดจริงนะเกิด
เปิดเทียน เปิดเทียน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
เอาเป่าเลยเป่าเลย
Happy birthday to you. โอเค
กินได้แล้ว กินได้แล้วมัน
เนี่ยอ่ะ
โอ้ยมันเชอรี่ไม่ได้หรอกพี่มัน ขนาดเรากินยังนั่น
อร่อยไหม
อร่อย
แม่เอานี้ออกนะคะกินเลยเดี๋ยวแม่เอาช้อนมาให้
ว้าวอร่อยจัง แม่เอาอันนี้ก่อน
ช้อน
อร่อยไอ้สีชมพูอร่อยมากมาก
ตักกิน อันไหนสีชมพูไหน น้องกิน ไม่เอาอันนี้นะให้พ่อกินนะพ่อ
พ่อ
เมาแน่เจ้า
พ่อกินสีชมพู อร่อย อร่อยจริงๆอันนี้ อร่อยมาก สีเหลืองก็มี เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่กินเปล่าอ่ะ
ว่าจะกินด้วยเอาว่ากินด้วยว่าไม่ได้กินเลย อะไร
อ่ะ อันนี้อะไรตุ๊กตาหรือขนมเนี่ย
ขนมเป็นน้ำตาลแข็งลูกมันแข็ง
กินไม่ได้กินไม่ได้ พี่เทียน
อ่ะตักเอง
กินสีส้ม
อืม
อร่อยจังป้า ป้า
ตัดไปทั่วเลยกิน
อืม
ป้า อัน
แม่เอานี้ให้แม่ตักแม่ตักสีแดง
อันสีเขียว อันสีฟ้าฟ้าอร่อยมาก แม่เบอร์เกอร์กินสีฟ้าฟ้ามาจ่อยเลย แม่
ขนมปังอร่อย
อะไรนะป้า อะไรเนี่ย
น้ำตาล
อ่ะ มีสีเหลืองเหลืองเลย
ทำ
สีเหลืองเหลืองอร่อยมาก